แต้มสีลูกน้ำโขงสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาสู่มองแปดเซนนะครับแปดเซนห้าสิบตานะครับ ความลึกก็ประมาณสี่เมตรเนาะครับ ยาวหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ผมสู้กะ สู้เป็นแบบมองปิวนะครับ การใส่ป้อมกับป้อม เว้นสองป้อมนะครับ เว้นสองป้อมใส่อีกป้อมหนึ่งแบบนี้นะครับ ป้อมหนึ่งเว้น เว้นแล้วก็มาใส่ป้อมนะครับ เพื่อการประหยัดลูกคบครับบ่มีหยังประหยัดลูกคบลูกตะกั่วนะครับผมบ่ต้องให้มันใส่หลายครับ ถ้าเราใส่ ป้อมเข้าไปหลาย มันก็เบาขึ้นไปอีกนะครับ เบาเราก็ต้องใส่ลูกคบหนักเข้าไปอีกเพื่อให้มันหน่วงลงนะครับ มันก็สิเปลืองนะครับ โลหนึ่งมันก็แพงเติบอยู่ครับ อันนี้ก็ อยู่ตกอยู่ประมาณโล ถึงโลสองขีดนะครับถ้าเราใส่ป้อมหลายมันก็ประมาณโลครึ่ง ถึง โลเจ็ดพู้นล่ะครับ มันจั่งสิจมครับ มองใหญ่มันยิ่ง เนื้อหลายนะใหญ่หลายมันก็ยิ่ง อันต้องใส่ลูกคบหลายนะครับบ่ซั้นมันก็บ่จมครับบ่บ่จมมันก็บ่ได้ปลานะครับปลาส่วนมากมันอยู่พื้น พื้นน้ำพู้นครับ เอาละครับมาเริ่มเลยครับก็ ก่อนอื่นก็อันนี้นะครับผมของผมสิสู้แบบนั่งนั่งสู้เลยนะครับ นั่งก็เอานี่แหละครับ เกี่ยวใส่ หัว โป้งเท้านี่นะครับ ที่โป้งเท้าเนาะ เกี่ยวใส่เนี่ยครับเกี่ยวไปใดก็ได้ครับพอมันอยู่ครับเกี่ยวสองสามเกี่ยว นะครับ ก็นี่ครับจีมผมก็สิอยู่ที่ความยาวประมาณ บ่ประมาณละสี่สิบห้าเซนเลยเหรอครับนี่มาตรฐานของ ของพวกผมที่ผมเฮ็ดกันนะครับ ก็คือสี่สิบห้าเซนนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ พอสี่สิบห้าเซนปุ๊บนี่ พอมาทาบแล้วมันได้ สิบเอ็ดตานะครับ มันสิพอดีนะครับ พอดีงามครับ อ่า เดี๋ยวผมสิบอกอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีแบบใดเนาะอ่ามานับก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดครับ อ่าทวนอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคได้สิบเอ็ดปุ๊บ เราก็มาทาบครับ นี่ครับ เอากีมเฮานี่ครับมาทาบระหว่าง นี่ครับ ระหว่างข้อนี้นะครับ ข้อเสือกนี้เลยนะครับ มาจนถึงนิ้วมือผมนี่ครับหัวผมโป้มือผมนี่ปึ๊บ พอได้แล้วเนาะครับ เขาก็ดึงนี่ครับ ดึงดึงดึงตาตามองนี่ย้อนขึ้นไปนี่นะครับ ให้มันเป็นบ่วงไปนี่นะครับบ่ได้สอดใส่ตามองเด้อครับ สอดใส่ ระหว่างช่องนี่ครับ เชือก ระหว่างตามองบ่แม่นตามองครับ ระหว่าง นี่ครับ แบบนี้ล่ะ ผมอธิบายบ่ถูกเนาะนี่สอดเข้าไปนี่ครับนี่ สอดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ วางทับลงมาเลยครับ วางทับเชือกเส้นนี้เลยครับ เส้นนี้ เส้นที่มันอยู่น้ำจีมนี่แหละครับ ทับไปเลย ทับเสร็จ สอดครับ สอดขึ้น สอดขึ้นนี่ครับ ทับเลยบ่ครับปึ๊บมันทับอัตโนมัติอยู่แล้วครับ ก็สอดขึ้น ปึ๊บ สอดปึ๊บมันจะเป็นบ่วงแบบนี้ครับนี่เป็นบ่วง เป็นบ่วงแบบนี้ เป็นบ่วงปึ๊บอันนี้เราบ่ได้ใส่ป้อมนะครับ ผมใส่ป้อมไปแล้วเนาะตามเมื่อกี้นี่ ก็มาดึงเลยครับ ถ้าบ่มั่นใจก็ทาบเบิ่งก่อนก่อนสิดึงแน่นนะครับโอเคถ้าได้แล้วก็ ดึงแน่นนะครับปึ๊บนี่ครับ วันนี้ วันนี้เราก็มา อีกข้อหนึ่งนะครับทางอีกข้อหนึ่งก็ คือเฮ็ดเป็นช่องไว้นะครับ ก็ อ่าเอาไว้ในช่องนี่สองสองตาเนาะครับสองตา เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงเนาะครับว่าไว้เฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวผมทักก่อนก็คือเก่าครับสูดไป สอดเข้า นี่ครับ สอดขึ้นนะครับ ก็ดึงเลยครับกะเอาพอดีนะครับตัวนี้ กะพอดีแล้วก็ ดึงล็อกเลยครับ ปึ๊บนี่ครับ ประมาณนี้ครับบ่ได้ยากครับมันเป็นบ่วงของมันแล้วกันเนี่ยประมาณนี้ อ่า ที่ผมบอกพอดีเนาะครับ สิบเอ็ดตามันพอดีเพราะว่านี่ครับมันจะเป็น รูปข้าวหลามตัดนะครับนี่เป็นรูปข้าวหลามตัด มันสิพอดีเลยครับพอดีงามครับข้าวหลามตัด เวลาเฮาก็อันนั้นเฮาก็ลอง เอามือนี่ครับรูดเบิ่งครับนี่ครับมันสิพอดี แล่นได้ครับมันแล่นถ้าบ่แล่นถ้ามันตึงไปเฮาใส่ตาหน่อยเนาะครับมันมันได้ยาวความยาวนะแต่ว่า มัน มันตึงครับเวลาปลาถือปุ๊บ มันลุไปเลยนะครับปลาใหญ่พอแปดเซนนี่ มันก็ลุ้นตั้งแต่ เจ็ดแปด ขีดขึ้นไปจนถึงเป็นโลก็มีนะครับโลสองโลก็ถึงอยู่เด้แปดเซน ครับ นี่ครับ มันก็สิรูด รูดบ่ได้เนาะถ้าว่ามันตึงหลายแต่ถ้าว่าสิบเอ็ดตาที่ผมบอกว่าเป็นรูปอัน นี่ครับข้าวหลามตัดนี่มันสิรูดได้พอดีครับรูดได้ ครับ เวลาปลาถือมันครับ นี่ครับมันก็แล่นมันก็บ่แตกบ่ค่อยลุนะครับ แล้วเป็นอย่างที่ว่าเอาไว้ในข้อนี่สองข้อนี่สองอันนี่ครับก็เพื่อนี่ครับให้มันรูดไปนำครับบ่ให้มันตึงหลาย ครับ มันก็บ่แตกคือกันครับมันตึงหลายปลาชนมันก็บ่ลุบ่แตกนะครับ บัดนี้ ถ้าเฮาสู้หุ้มหลายนะครับเวลาถือมันก็ปลาพันไปเกี่ยวหลายตาหลายนะมันหย่อนโพดนะครับมันก็พันเข้าไปหลายมันก็ปลดยากนะครับ นี่ครับลางเทื่อมันก็บ่อยากค่อยถึกนะครับมันเวลาลงน้ำโขงมันตามันตีบลงครับเฮงตีบเข้าไปเต็กมันปลา สู้มันก็บ่อยากผ่านะครับ บ่อยากถึก คือมาตรฐาน ก็คือเนี่ยครับ รูป ไอ้สี่เหลี่ยมไอ้รูปข้าวหลามตัดนี่ครับนี่ มาตรฐานเลยครับอันนี้ พอเสร็จเนาะปุ๊บเราก็มาหนีบใส่นิ้วโป้งคือเก่าครับนี่เดี๋ยวผมเซตให้เบิ่ง อีกสองข้อนะครับเนาะ หนึ่งสอง สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ทวนนะประมาณได้หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคพอได้ปุ๊บ เราก็มาทาบปุ๊บคือเก่าได้ปุ๊บสอดเข้าปุ๊บ นี่ครับ บ่ยากครับบ่ยาก สูตรนี้ก็บ่แม่นว่าไปไหลน้ำของเด้อครับเอาไปใส่กัดไว้ในห้วยในหยังได้เบิดครับ ติดดีคือกันครับ กัดในห้วยในหนองในสระได้เบิด อันนี้มันแปดเซนของผมใช้ศูนย์ซาวด้วยครับศูนย์ซาวมันพอดีครับศูนย์สิบห้ามันบางโพดครับมัน เรียบมัน ลุครับมันบ่ค่อยอยู่ ครับได้ละอีกข้อหนึ่งนะครับ บ่ได้ยากครับนี่เกี่ยวปุ๊บ นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดปุ๊บ รูดถอยขึ้นมาปุ๊บ ทับ ปุ๊บ โอเคแล้วก็สอดเข้าปุ๊บ เป็นเก้านี่นะครับ วันนี้ใส่ป้อมครับใส่ป้อมกับว่างนี่ครับเดี๋ยวบริญญานี่ว่างใส่เลยปึ๊บ ใส่มองที่เขาวันวัดไว้เมื่อกี้เนี่ย ครับดึงรูด นี่ครับอย่าให้มันแน่นกันให้รูดมาทั้งทั้งรูดมีก่อนครับ ให้รูดมามีก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นครับ จะแน่นครับ ผมบ่ค่อยได้ล็อกครับเพราะว่ามัน โมเมนต์มองอันนั้น ถ้ามองใหญ่ต้องล็อกครับบ่งั้นมันซูดครับจะมันรูด อันนี้มองแปดซื่อๆครับบ่ ถ้าปุ๊บได้แล้วเราก็ ดึงแน่นๆโลดครับนี่ ดึงกันแน่นๆโลด คือเก่าครับให้มันอยู่ทางใน นี่ครับในช่องนี้นี่ นี่ครับ อยู่ในช่องใต้อันป้อมนี่ครับสองสองตาครับ สอดเข้าคือเก่าครับเป็นนี่คือเก่า หนึ่งปุ๊บเนี่ยเนี่ยนี่ครับได้ละครับแล้วล่ะ เสร็จแล้ว ครับเรียบร้อยครับกับผมมีหยังยากเนาะครับค่อยๆเฮ็ดไปครับผมก็ ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละผมบ่ค่อยมีมีเวลาครับมื้อใดมีเวลาก็นั่งเฮ็ดไปมื้อละ สี่ห้าวานะครับสี่ห้าวาก็ประมาณห้าหกป้อมนะครับแป๊บเดียวก็แล้วดอก ป้อมนี่ก็ประมาณ สี่เซนครึ่งครับ ป้อม ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิ อันซูมองสิบเซนนะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับอันนี้ผมได้สู้ไปแล้วเนาะมันก็เลย ได้สอนแค่ บอกวิธีแค่ มันก็กลางมาแล้วเนาะกลางมาแล้ววิธีอะไรเบื้องต้นในการทักนะครับในการทัก ทักปมทักหยังเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับก็ฝากกดติดตามช่องแต้มสีลูกน้ำโขงหาอยู่หากินนี่นะครับใกล้ถึงฤดูกาลหาปลาแล้วนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็ผลิตไว้เพื่อเพื่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้ครับสวัสดีครับ